สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านตังค์ตังค์โกสนนะครับพี่วันนี้นะครับพ่อค้าก็ได้หาต้นโกสนนะครับเก่าๆสายพันธุ์เก่าๆนะครับสีสวยๆนะครับฟอร์มใหญ่ๆนะครับ มานำเสนอให้ลูกค้านะครับ วันนี้ก็จะมีผสมกันนะครับ ระหว่างไม้ที่พ่อค้าทำเองนะครับ กับไม้ที่พ่อค้ารับมาอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไม้สวยๆเลยนะครับ วันนี้นะก็เป็นราคารวมส่งให้เหมือนเดิมนะครับ ราคารวมส่งให้เหมือนเดิมนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับนะมาเริ่มต้นแรกกันเลยครับต้นนี้ครับมีชื่อว่ามณีนพรัตน์นะครับมณีนพรัตน์นะครับต้นที่1นะครับต้นนี้200 บาทถ้วนนะครับ200 บาทถ้วนนะต้นนี้นะครับ มณีนพรัตน์นะครับต้นนี้ นี่นะครับ ที่ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ 098 นะครับพี่146นะครับ6569เลยได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับนะแล้วก็ส่วนนี้ต้นนี้นะครับต้นที่2นะครับ มณีนพรัตน์นะครับต้นละ200 บาทนะครับ สีสวยๆเลยนะครับมณีนพรัตน์นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะ ต่อมาครับเศรษฐีไทยประกันนะครับเศรษฐีไทยประกันนะครับ วันนี้มีไซส์8 นิ้วทั้งหมดนะครับ มีไซส์8 นิ้วทั้งหมดนะครับ ไทยประกันนะครับ ต้นละ250 บาทครับเศรษฐีไทยประกัน อ๋อมีต้นเดียว นะครับไทยประกันนะ250 บาทครับ แล้วก็มาที่พระลักษณ์นะครับพระลักษณ์ฟอร์มสวยๆ พระลักษณ์นะครับ250 บาทครับพระลักษณ์ ครับต้นที่1นะครับพระลักษณ์นะต้นที่1นะครับ แล้วก็ต้นที่2ครับ พระลักษณ์ต้นที่2นะครับ270 บาทนะครับพระลักษณ์นะครับ นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ เพชรพันนารายณ์ จำไม่ค่อยได้เพชรพันนารายณ์นะครับ200 บาทถ้วนนะครับเพชรพันนารายณ์200 บาทครับ นี่นะแล้วก็ต่อมาจ้ะวันนี้เอาแม่พันธุ์มาปล่อย1ต้นนะนี่นะครับ เจ้าเงาะต้นออกสีฟอร์มพุ่มหลายกิ่งเลยนะครับ5กิ่งขึ้นนะครับต้นนี้นะเอาไปในราคานะครับ350 บาท350 บาทครับพี่ได้ไปนะครับสามารถเปลี่ยนใส่11 นิ้วไว้เลยนะ เขาจะโตไวมากนะครับสำหรับเจ้าเงาะนะครับนะ <coughs> แล้วก็ต่อมาครับเป็น เพชรรัดหลวงนะครับเพชรรัดหลวงต้นนี้กัดแดงนะครับ นี่เพชรรัดหลวงนะครับต้นที่1 220 บาทนะครับ เพชรรัดหลวง ต้นที่2จะใหญ่หน่อยนะครับฟอร์มจะสวยๆสีออกเยอะหน่อยก็250 บาทครับต้นที่2ต้นใหญ่หน่อย250 บาทครับเพชรรัดหลวง เป็นไม้ใบยาวนะ ต่อมาครับไม้เก่านะครับต้นนี้นะครับต้นนี้มีชื่อว่าตะเบียงชเวตี้นะครับต้นนี้นะ ต้นที่1นะครับ240 บาทต้นที่1ไม้เก่าหายาก แล้ว8 นิ้วครับแล้วก็ต้นที่2ครับ สีสวยๆต้นที่2 260ครับ ใครที่สะสมไม้เก่านะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมา อินเดียแดง2กิ่ง อินเดียแดงนะ2กิ่งสีสวยๆเลยนะครับ270 บาท อินเดียแดงนะครับ ไม่เอาดีกว่าเอาไป250 บาทพอ ราคาพิเศษพิเศษนะครับ อินเดียแดง สีสวยๆเลย แล้วก็ต่อมาครับท้าวทศพินนะครับ350 บาท ท้าวทศพิน350นะครับ ต่อมาจ้ะเนปาล230 บาทเนปาล เนปาลนะครับ230 บาท ต่อมานะครับต้นนี้พุ่มใหญ่นะสามารถใส่11 นิ้วได้เลยนะครับต้นนี้เป็น คอมแพคนะครับคอมแพค นี่นะครับ คอมแพคนะครับต้นนี้ขอในราคาที่250 บาทต้นที่1นะครับมีทั้งหมด5 4 4 กิ่ง 4 กิ่งพุ่มใหญ่เลยนะครับนี่นะ นี่ ใหญ่สวยๆเลยนะครับสามารถถ่าย11 นิ้วได้แล้วนะครับต้นนี้ สวยมากนะครับต้นที่1นะครับ ต่อมาพุ่มที่2นะครับพุ่มนี้จะยอดเยอะหน่อยโอ้โหเยอะมากต้นนี้นะครับเกิน5กิ่งนะต้นนี้อ่ะเอาไป270 บาท
ใช่ค่ะ รับค่ะ
นี่นะครับคอมแพคต้น2นะ พุ่มสวยๆ
อ๋อเดี๋ยวเราสักครู่ค่ะเดี๋ยวหนูดูให้ค่ะ
ต่อมาครับวาลีกุญชรนะครับ พุ่มที่1 250 บาทวาลีกุญชร250นะครับวาลีกุญชร ต่อมาครับพุ่มใหญ่ต้นนี้เอาไป270 บาทครับ วารีกุญชร แล้วก็ต่อมานะจ๊ะต่อมาเป็น จ่ามงกุฎนะครับ จ่ามงกุฎพุ่มที่1นะครับ250 บาท วันนี้คัดแต่ฟอร์มแบบสามารถลง11 นิ้วได้เลยนะครับแต่พ่อค้ายังไม่เปลี่ยนนะครับพ่อค้าเอามาขายให้ในราคาพิเศษก่อนนะครับ นี่นะ ต่อมาครับพุ่มที่2ครับราคาเท่ากันเลย250 บาท จ่ามงกุฎ ขนมนะครับน่ากินมาก จ่ามงกุฎ ต่อมาครับหางแดงนะครับโอ้โหยอดเยอะมาก หางแดงนะครับ ต้นที่1 250หางแดงนะครับปลาหางแดง โอ้สีสวยนะสีสวยมากพุ่มที่1ครับ250พุ่มที่2ครับราคาเท่ากันเลย250 บาทนะครับ พุ่มสวยๆนะครับ ต่อมาครับตากใบ220 บาท โอ้สีแดงมาก ตากใบ นะครับ200เท่าไหร่นะ20ต่อมาครับยุคนทรยุคนทรนะครับต้นใหญ่ๆเลย250 บาทครับยุคนทร250ครับยุคนทรต้นใหญ่นะ250เท่านั้น ต่อมาครับต้นนี้อะไรนะ
แดงมณี
แดงมณีโอ้สีสวยใบกลมสวยมากเอาไป250 บาท แดงมณี
ค่ะ
250มีต้นเดียว แดงมณี ต่อมา หงเหิน สาย8 นิ้วต้นใหญ่ๆโอ้โหสีสวยมากฟอร์มดีนะครับต้นนี้เอาไปในราคา230 บาท230ฟอร์มสวยๆหงเหิน สวยมาก ก็เอาพุ่มใหญ่ๆมาฝากอีกพุ่มหนึ่งนะครับต้นนี้โอ้โหใหญ่มาก ไซส์11 นิ้วเลยนะครับ อันนี้คือไม้แบบสามารถแบบอยู่ใน11 นิ้วได้สบายๆนะครับเอาไปพุ่มนี้270 บาทครับยูโรป้า270 บาทครับ ยูโรป้า แล้วก็ต่อมาครับ ไม้ในตำนานนะครับท่าเสด็จ ต้นที่1นะครับ230 บาทต้นที่1ท่าเสด็จ ฟอร์มดีมากระเบียบใบดีสีดีนะครับ มี3ไซส์เลยนะครับ ต้นที่2 240ท่าเสด็จ ต้นที่3ใหญ่สุด250 บาท ท่าเสด็จ ต่อมาครับ ปักสินสี270 บาท ปักสินสีนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อะไรนะมัชวาน
มัชวา
มัชวานครับต้นนี้มี2กิ่งนะต้นที่1นะครับ เอาไปในราคา270 บาท นะครับ มัชวานไม้ใบใหญ่มากนะครับใบใหญ่มาก มัชวานนะครับเป็น สัตว์ในป่าหิมพานต์นะครับแล้วก็ปักสินสีด้วยเมื่อกี้นะครับเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์นะ แล้วก็ต้นที่2ครับต้นนี้ฟอร์มใหญ่สีสวยนะครับขอราคาเท่ากันเลย270 บาท นะครับ มัชวาน ใบใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเลย แล้วก็ต่อมาจาก จังหวัดสมุทรสงคราม230 บาทครับต้นนี้ สีสวยมี2กิ่ง3กิ่งนะครับต้นนี้230จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ สับจังหวัดก็มานะวันนี้ ต่อมาโชคชูชัย230 บาท ไม้เก่าหายาก นะครับโชคชูชัย230ต่อมาแมวเสือไฟไซส์นี้เอาไปโอ้โหใหญ่มาก ไซส์นี้เอาไปในราคา270 บาทเท่านั้นครับ ให้ราคาพิเศษไปเลยวันนี้ เป็นไงล่ะวันนี้ราคาพิเศษเลย270ต้นใหญ่ๆ
โอ้ไม่ไหวหรอก
ต่อมาครับ อันนี้นะบอกก่อนนะครับเป็นไซส์แม่พันธุ์เลยนะ ได้มา2พุ่มนะครับพุ่มใหญ่มากนะครับถ้าอยู่ใน11นิ้วนะครับไซส์นี้ก็ไม่ต่ำกว่า 1,500 เลยนะครับนี่นะ ตอนนี้มีชื่อว่ามังกรคชสีห์นะครับโอ้โหกิ่งเยอะมากนะครับพุ่มที่1นะพุ่มที่1นะครับขอในราคาที่450พอเลย ราคาพิเศษพิเศษ สวยมาก พุ่มที่2ก็จะใหญ่ ใหญ่มากด้วยพุ่มที่2 500 บาทถ้วน นี่นะครับ มังกรคชสีห์ สุดๆนะครับใหญ่สุดๆนะครับแล้วก็ วันนี้ก็มีมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับส่วนพี่ท่านใดที่สนใจสายพันธุ์อะไรนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์098นะครับพี่146นะครับ6569ได้เลยครับหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับแล้วก็วันนี้นะครับพ่อค้าขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ